วันนี้ผมมาสอนลง mod gta Remaster นะครับ ซึ่งเจ้า mod เนี้ยจะเป็น mod ที่เป็น mod ตัวเกม GTA San ที่เป็นเวอร์ชั่นแบบ GTA V นะครับรถก็สวยเป็น remaster นะครับแต่ว่าไม่ใช่ remaster ที่แบบท่านผู้ชมคิดกันนะครับพอเป็น remaster ก็สวยอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เหมือนใน intro PC นะครับ คือภาพโคตรสวยครับ ต้องไปลงเอานะครับ ต้องไปลงเอานะครับ มาอันดับแรกที่ไปที่ gta SA จะเรียกว่าพูดง่ายๆครับ เข้าไปที่ไฟล์ GTA SA Remaster นะครับ กดเข้าไปเลย กด Open ไปกดธรรมดานะครับไปที่ S ขึ้น กดไปเบาๆนะครับ กด View แล้วก็ไปที่ GTA SA Apk กด Open ไปครับ คราวนี้ก็จะ extracting ให้ใช่ไหมครับ ก็กดถัดไปถัดไปแล้วกดติดตั้งไปเลยนะคะ รอแป๊บโอเค ก็กดเสร็จสิ้นไปนะครับ คราวนี้ก็ถึงเวลาลงไฟล์ตัวเกมแล้วนะครับ กดค้างที่คอมล็อกลิ้นพัน กดค้างที่ com.rockstar GSN กดค้างไปกด copy ไปที่ device manager Android data กดวางนะครับ คราวนี้เขาก็จะ extracting ให้นะครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่มัน extracting เสร็จแล้วกันนะครับ ก็ extracting เสร็จแล้วครับ คราวนี้เข้าไปที่ตัวเกมคุณได้เลยนะครับ สามารถลงทับได้ทุกตัวเกมนะครับ หน้าปกไอ้มาตกเกมอ่ะจะยังเหมือนเดิมครับ แต่ตัวเกมภายในอ่ะจะเป็น GTA แล้ว ส่วนท่านผู้ชมที่กลัวพี่แล้วผมอยากได้ตัวเกมแท้เนี่ย รอคลิปหน้านะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดเสียงเนี้ยแสดงว่าได้แล้ว ถ้าเกิดไม่มีเสียงแต่ถ้าเกิด ถ้าท่านผู้ชมดูเลยครับ ถ้าเกิดกดโหลดเกมเนี่ยมันเป็น LV Android เนี่ย แสดงว่าได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ขึ้นก็อาจจะลงแบบอาจจะเผลอแบบลง mod ตัวไฟล์เกมตัวอื่นนะครับ มันก็เลยไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันต่อครับว่าคราวนี้ก็จะได้แล้วนะครับ ก็มีสูตรให้ใช้ด้วยนะครับ สามารถลง mod เพิ่มเติมได้เยอะเลยนะครับ ได้เยอะนะฮะ น่าจะ 100 เมกน่าจะลงได้ หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจนะฮะนี่ครับเป็น GTA V แล้วนะครับ นี่ฮะเป็น GTA นะฮะแซนนะครับที่ไปลงในเวอร์ชั่นแบบเวอร์ชัน GTA V นะครับ แล้วก็มีสูตร power ให้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้เขาเรียกว่าสูตรวัดความเร็วก็มีนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลุงครับ ก็มันหลุดนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอแค่นี้ครับบาย